เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการลดน้ำหนักมันถึงได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ คือหลายคนเนี่ยพยายามแทบตาย ลดได้สำเร็จด้วยนะ แต่แป๊บเดียวน้ำหนักก็เด้งกลับมาที่เดิม หรือบางทีหนักกว่าเดิมอีก ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์เนี่ยมันน่าหงุดหงิดจริงๆครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คำถามสำคัญเลยก็คือ ไอ้ปรากฏการณ์โยโย่เนี่ยตกลงมันเป็นเพราะใจเราไม่สู้เอง หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ถูกเขียนเอาไว้ลึกถึงระดับเซลล์ในร่างกายของเรากันแน่ นี่คือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบจากงานวิจัยล่าสุดกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มการสืบสวนกันเลย ในส่วนแรกนี้เราจะมาไขปริศนากันก่อนว่าทำไมน้ำหนักที่อุตส่าห์ลดไปแทบตายเนี่ย มันถึงกลับคืนมาได้ง่ายดายขนาดนั้น คือเรื่องที่ว่าการคุมน้ำหนักให้คงที่มันยากเนี่ย เรารู้กันดีอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาในทางวิทยาศาสตร์ เรายังไม่ค่อยเข้าใจลึกๆเลยครับว่าข้างในร่างกายมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ตอนนี้ครับ เหมือนว่าเราจะเริ่มเจอเบาะแสสำคัญแล้ว ครับ การสืบสวนของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว และเบาะแสแรกที่นักวิทยาศาสตร์พุ่งเป้าไปเลยก็คือ เนื้อเยื่อไขมันของคนเรานี่แหละครับ ไปดูกันที่ต้นตอเลย วิธีการของเขาก็คือ เขาไปเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อไขมัน จากคนที่เคยอ้วนมากๆ ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดลดน้ำหนัก แล้วก็รอไปอีกตั้ง 2 ปีเนี่ยครับ พอน้ำหนักลดลงมาเยอะแล้ว ก็กลับไปเก็บตัวอย่างอีกครั้ง เพื่อเอามาเทียบกันให้เห็นจะๆกันเลย แล้วสิ่งที่เขาเจอนะครับ โอ้โห น่าสนใจมาก ภาพนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแผนที่เซลล์เลยครับ มันบอกเราหมดเลยว่าในไขมันของเรามีเซลล์อะไรบ้าง แล้วแต่ละตัวทำงานยังไง แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ คือต่อให้น้ำหนักลดลงไปแล้วนะ แผนที่เซลล์อันเนี้ยมันไม่ยอมกลับไปเป็นเหมือนของคนที่ไม่เคยอ้วนเลย เหมือนมันทิ้งร่องรอยหรือแผลเป็นของความอ้วนเอาไว้ครับ กราฟแท่งนี้ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ พอเข้าไปดูระดับยีนในเซลล์ไขมันนะ ปรากฏว่ามียีนแค่ 30%เท่านั้นเอง ที่ยอมรีเซ็ตตัวเองกลับมาเป็นปกติ แต่อีก 70%ที่เหลือเนี่ยสิครับ ดื้อมาก ยังคงแสดงออกเหมือนตอนที่ยังอ้วนอยู่เป๊ะๆ นี่แหละครับ หลักฐานชิ้นโบแดงที่ชี้ว่าเซลล์มันมีความทรงจำจริง โอเค ตอนนี้เราเจอแล้วว่ามันมีร่องรอยในคน แต่คำถามต่อมาคือ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ อะไรคือกลไกที่ทำให้เซลล์มันจำได้ ทีนี้แหละครับ การสืบสวนต้องลึกลงไปอีกขั้น โดยย้ายไปทดลองในหนูเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า ความทรงจำนี้มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ ผู้ต้องสงสัยตัว A ในเรื่องนี้ เขาเรียกว่า epigenome ครับ มันคืออะไร อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ DNA ของเราเนี่ยเหมือนเป็นหนังสือคู่มือเล่มหนาปึกเลย ส่วน epigenome ก็เหมือนกับปากกาไฮไลท์ หรือ Post-it ที่เราเอาไปแปะๆไว้ตามหน้าต่างๆ มันไม่ได้ไปเปลี่ยนตัวหนังสือในคู่มือนะ แต่มันเป็นตัวบอกว่า เฮ้ย หน้าเนี้ยสำคัญ อ่านเลย หรือหน้านี้ข้ามไปก่อน พูดง่ายๆก็คือมันคอยสั่งเปิดปิดยีนของเรานั่นเองครับ แล้วไอ้ความทรงจำนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คืออย่างนี้ครับ ตอนที่ร่างกายเราปกติเนี่ย Post-it บน DNA มันก็แปะอยู่ตามปกติของมัน แต่พอเราเริ่มอ้วน ร่างกายมันดันไปสร้าง Post-it ชุดใหม่ ซึ่งเป็นสูตรกระตุ้นความอ้วน แล้วเอาไปแปะเพิ่มเข้าไปอีกทำให้ยีนทำงานเพี้ยนไปหมด แล้วจุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ พอเราลดน้ำหนักได้แล้วเนี่ย ไอ้ Post-it ชุดใหม่ที่ว่าเนี่ย มันไม่ยอมหลุดออกไปครับ มันยังแปะคาอยู่อย่างนั้น เหมือนกับว่าเซลล์เรามันถูกตั้งโปรแกรมให้พร้อมกลับไปอ้วนตลอดเวลาเลย เอาล่ะ ตอนนี้เรามีทฤษฎีแล้วนะว่าไอ้ epigenome เนี่ยแหละคือตัวการ แต่ในทางวิทยาศาสตร์พูดเฉยๆไม่ได้ครับ ต้องพิสูจน์ ถึงเวลาทดสอบกันแล้วครับว่าไอ้ความทรงจำที่ว่าเนี่ยมันส่งผลร้ายกับร่างกายจริง ๆ หรือเปล่า ขนาดทีมวิจัยเองเขายังฟันธงเลยละครับ เขาบอกว่าผลการวิจัยของเราบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของความทรงจำที่กระตุ้นความอ้วน ซึ่งส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากการเปลี่ยนแปลงทางอีพิเจเนติกที่คงที่ โห เป็นการตอกย้ำด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นจริง ๆ และนี่ครับ หลักฐานคาตาเลย เขาเอาหนูสองกลุ่มมาทดลอง กลุ่มซ้ายคือหนูปกติไม่เคยอ้วน ส่วนกลุ่มขวาคือหนูที่เคยอ้วนมาก่อนและลดน้ำหนักลง คือกลุ่มที่มีความทรงจำฝังอยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ให้กินอาหารไขมันสูงเหมือนกัน ผลคืออะไร ดูสิครับ กลุ่มขวาน้ำหนักพุ่งพรวดเลย กลับมาอ้วนเรียวกว่า อ้วนกว่าอย่างเห็นได้ชัด ตารางนี้ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างเลยครับ คือไอ้หนูกลุ่มที่มีความทรงจำเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำหนักขึ้นเร็วนะครับ แต่ก้อนไขมันก็ใหญ่กว่า น้ำตาลในเลือดก็สูงกว่า คือมันพังไปทั้งระบบเผาผลาญเลย น่ากลัวจริง ๆ ครับ โอเค พอเห็นผลชัดๆในหนูแล้ว ทีนี้เรากลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรากันดีกว่า แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับร่างกายของคนเราบ้าง ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของงานวิจัยชิ้นนี้เลยก็คือ มันช่วยยืนยันความรู้สึกของคนจำนวนมากเลยนะครับว่าไอการที่ลดน้ำหนักแล้วมันกลับมาอ้วนอีกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของจิตใจที่อ่อนแอหรือไม่มีวินัยอย่างที่ใครๆชอบว่ากัน แต่มันเป็นเรื่องของชีววิทยาล้วนๆเลย มันเป็นสิ่งที่ร่างกายเรากำลังต่อต้านเราอยู่ อ่ะ เรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะครับ ข้อแรกเลยโยโย่เอฟเฟกเนี่ยมีอยู่จริงในระดับชีววิทยา 2 คือเซลล์ไขมันมันมีความทรงจำเกี่ยวกับความอ้วนในอดีตจริง ๆ 3 คือไอ้ความทรงจำนี้แหละที่ทำให้ร่างกายพร้อมจะกลับไปอ้วนได้ทุกเมื่อ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการเข้าใจเรื่องนี้อาจจะช่วยให้เราหาวิธีใหม่ๆ ในการรักษาน้ำหนักให้ได้ผลจริง ๆ ในอนาคต และสุดท้ายคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อก็คือ ในอนาคตมันจะเป็นไปได้ไหม ที่เราจะสร้างเทคโนโลยีที่เข้าไปล้างหรือ format ความทรงจำร้ายๆในเซลล์พวกนี้ทิ้งไปได้ ถ้าทำได้จริง การลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน ก็อาจจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป ก็นับว่าเป็นความหวังใหม่ที่น่าติดตามมากๆเลยครับ